ครับ ดูสิต้นไม้ที่พระบิดาสร้างไว้อายุยืนเป็นร้อยปีพันปีมีไหม ถ้ามันไม่โค่นล้มเพราะภัยธรรมชาติเพราะมนุษย์ทำให้มันวิปริตแปรปรวนลมมาไม่แรงนะมันยืนต้นได้หลายคนโอบอายุเป็นร้อยปีพันปีก็ได้ ต้นไม้เติบเพื่อโต แต่ดันมนุษย์เราเติบเพื่อตาย เติบแล้วว่าใหญ่ เติบตายกับเติบโตเหมือนกันไหม ไม่เหมือน ไม่ใช่มนุษย์เราเป็นอย่างนี้ ต้นไม้ก็เป็นสรรพสิ่งหนึ่งที่มีชีวิตที่พระบิดาสร้างขึ้นดาวเคราะห์โลกเสรีสร้างมาเนี่ยเป็นล้านปีแล้วใช่ไหม8,100,000,000 ปี ก็ยังดำรงอยู่ ไม่เห็นโลกตายถ้ามนุษย์เราเนี่ยต้องมีเกิดแก่เจ็บตายดาวเคราะห์โลกเราต้องมีวันตายเหมือนกัน มนุษย์เรามันโง่เป็นเหมือนไอ้งั่งไงพวกนาซามันบอกสักวันหนึ่งดวงอาทิตย์ก็ตาย ทำอย่างกับว่ามันเป็นคนสร้างดวงอาทิตย์ มันบอกดวงอาทิตย์ตายกลายเป็นดวงอาทิตย์เย็นแล้วมันจะกลืนโลกหมดเลยมันพูดจะเป็นลิเกลิเก ตื่นแล้วเว้ย ใช่ไหมมนุษย์พูดอย่างนี้ นั่นใช้ verb to do and verb to down มันจะสู้ผู้สร้าง สู้ความรู้ของพระผู้สร้างได้อย่างไรจริงไหม คนสร้างคอมพิวเตอร์กับช่างซ่อมคอมพิวเตอร์คุณว่าคนไหนจะรู้จริงมากกว่ากันในเรื่องเครื่องคอมพิวเตอร์นั่นนะ ใช่ไหมถ้าเขาไม่รู้จริงรู้แจ้งเขาจะสร้างมันขึ้นมาได้ยังไงไอ้คนที่เป็นช่างมันมาเรียนรู้เอาทีหลัง ใช่ไหมเพราะระหว่างพระบิดากับพวกนาซาคุณจะเชื่อใคร พระบิดา เราฉลาดอะเราเชื่อด้วยปัญญาเราไม่ได้งมงาย ใช่ไหมอันนี้เชื่อมันเพราะมันพิสูจน์ได้ส่วนมากพิสูจน์แหละขี้แมวแหละตั้งสมมติฐานทั้งนั้นในใจกลางโลกมีแท่งโลหะแดงแข็งเป็นโลหะแข็งแดงและร้อน ไม่เย็นเลย โอ้8,100,000,000 ปีแล้ว ยังร้อนไม่เย็นเลยมันว่า น่าเชื่อไหม มันไม่น่าเชื่อเลยครับถ้ามันร้อนตั้งแต่แรกแล้วมันไม่มีอะไรทำให้มันร้อนอย่างต่อเนื่องไม่มีการอุ่นไว้เรื่อยๆมันจะร้อนต่อเนื่องเป็นล้านล้านปีไหม คิดแค่นี้ เราก็รู้แล้วว่าเราโง่ถูกมันหลอกนะ โลกเหวี่ยงหมุนรอบตัวเอง24ชั่วโมงต่อรอบด้วยอัตราเร็วคงที่ถามว่าหมุนรอบตัวเองได้อย่างไรบอกเกิดจากบิ๊กแบงถามบิ๊กแบงเกิดตั้งแต่เมื่อไหร่8,100,000,000 ปี ล้านปียังหมุนได้อัตราเร็วคงที่ตั้งแต่เรายังไม่มีหนวดจนทั้งหนวดงอกแล้วมันก็ยังหมุน24ชั่วโมงต่อรอบเหมือนเดิมใช่ไหม นี่แสดงว่าถ้าไม่มีแรงกระทำเพิ่มไม่ใส่แรงเพิ่มไม่เติมแรงเพิ่มไว้เรื่อยๆ มันจะหมุนด้วยความเร็วเท่าเดิมอย่างต่อเนื่องอย่างคงที่อย่างนี้ได้ไหม แค่ลูกข่างเราก็รู้แล้วเด็กเล่นลูกข่างเนี่ยตั้งแนวเลยพอไปนานๆเข้าตกแทกตกแทกจะล้มเนี่ยทุกวันนี้โลกเราก็ยังหมุน24ชั่วโมงต่อรอบเพียงแต่มันเสียสมดุลเพราะมนุษย์เหลวไหลพลังงานในการเหวี่ยงหมุนมันช้าลงมันเลยเริ่มส่าย ถูกไหม มันบอกเกิดจากบิ๊กแบงเห็นไหมเนี่ยมันหลอกนะ หลอก ใช้ปัญญาหลอกเอาไม่งั้นเดี๋ยวมันไม่มีอะไรทำไงใช่ไหมไม่มีอะไรทำ นี่คือเพื่อยกเลิกกฎแห่งกรรมเพราะฉะนั้นถ้าท่านต้องการจะมองเห็นจะเห็นการเปลี่ยนแปลงของโลกไปสู่ยุคพลังงานใหม่ ควรจะทำตัวเองให้มีชีวิตไว้ใช่ไหม ถ้าทำตัวเองให้มีชีวิตไว้เพื่อทำให้ตัวเองอยู่รอดท่านต้องเลือกตัวเองและต้องให้พระบิดาเลือกนั่นหมายถึงต้องชำระตัวเองถูกไหม และก็อย่าเป็นเหตุแห่งการทำลายความสมดุลของโลกมีหน้าที่ช่วยเหลือเกื้อกูลพระบิดาเพื่อทำให้โลกนี้สมดุล ให้พลังความรักออกมาตลอดเวลาใครกวนตีนเราก็รักใครเฉยๆเราก็รักถูกไหม ทำจิตเป็นอุเบกขาเนี่ยรับรู้แล้วก็รับเอาสาระเอาคุณสมบัติแต่ไม่เอาอารมณ์ใช่ไหม เขาไม่ต้องมายั่วยวนกวนตีนเราหรอกเราก็รักเขาได้เขาไม่ต้องมาทำดีกับเราหรอกเราก็รักเขาได้ ต้องทำตัวให้ได้อย่างนั้น นี่คือภารกิจที่สำคัญของเรา นอกจากรักได้ให้เป็นไม่ก้าวล่วงผู้ใดแล้ว3ข้อที่เราบอกไว้ เมื่อยกเลิกกฎแห่งกรรมแล้วเนี่ยการเวียนว่ายตายเกิดมันก็จะไม่เกิดขึ้น และถ้าเราไม่ก่อกรรมใหม่เพิ่มขึ้นมาอีก กฎแห่งกรรมก็ไม่มีสำหรับเราเราจะมีแต่หมุนธรรมจักรตลอดทั้งวัน ถ้าเราหมุนธรรมจักรเหมือนนาฬิกาถ้ามันหมุนไปอย่างสัมพันธ์กันกับทุกสรรพสิ่งในจักรวาลนี้มันก็จะหมุนได้อย่างต่อเนื่องใช่หรือไม่ใช่ และถ้าจิตของท่านที่เป็นตัวการในการให้พลังอำนาจในการหมุนเฟืองของตัวท่านเพื่อจะไปหมุน ผู้อื่นหมุนจักรวาลหมุนอะไรต่อไปนั้นมันมีพลังขับเคลื่อนออกมาตลอดเวลาคือจิตของท่านรักได้ให้เป็นอย่างที่บอก มันก็เหมือนกับมีพลังทำให้มันหมุนไปเรื่อยๆถามว่านาฬิกาเรือนนั้นถ้ามีแบตเตอรี่มีถ่านอยู่เต็ม และมีมากพอนาฬิกาเรือนนั้นจะหยุดเดินไหมครับ ไม่หยุดเดินชีวิตของท่านก็จะเป็น อมตะ ท่านได้รับสิทธิ์เดี๋ยวนี้ ข้อ4ถ้าไม่ได้มาเสียดายไหมเนี่ย เสียดายที่จะไม่มีวันได้รู้ใช่ไหม ท่านฟังมีเหตุมีผลไม่ได้อำมั่ว มีเหตุมีผลไม่ใช่แค่สอนว่าให้น่าเชื่อว่าแต่ท่านฟังเหตุผลแล้วท่านต้องบอกตัวเองกูต้องเชื่อไม่ใช่น่าเชื่อ เพื่อปรับสมดุลของจักรวาลท่านที่รักดาวเคราะห์โลกเสรีของเรา มันเป็นสิ่งสมมุติที่เปรียบเสมือนเป็นจุดศูนย์กลางของเอกภพที่เป็น จักรวาลอันกว้างใหญ่ไพศาล ถ้าจุดศูนย์กลางของทรงกลมใดก็ตามมันไม่คงที่ มัน แรดไปนู่นแรดไปนี่ย้ายไปเรื่อยเนี่ยทรงกลมนั้นจะเป็นทรงกลมที่สมดุลหรือไม่ เอกภพเราเช่นกันที่ทุกวันนี้สมดุลอยู่ได้เป็นเพราะดาวเคราะห์โลกเสรีของเรามีพลังอำนาจสูงพอที่จะเป็นจุดศูนย์กลางเสมือนหนึ่งจุดศูนย์กลางของเอกภพคือมีพิกัดที่คงที่ ได้อย่างยั่งยืนมาตลอดนั่นเอง แต่ถ้าทุกวันนี้ พลังอำนาจของโลกลดน้อยลงเพราะมนุษย์เรารักไม่ได้ให้ไม่เป็นมีแต่คนชั่วมีแต่ขยะเต็มโลกรกโลกไปหมด เอกภพมีปัญหาไหม มี ทุกวันนี้คุณทราบหรือไม่ ว่ารูปธรรมของมนุษย์ที่เป็นเพื่อนเรา จากดาวอังคาร เขาสร้างยานบินที่มนุษย์เรียก ไปสำรวจกาแล็กซี่ทางช้างเผือกได้ กาแล็กซี่ทางช้างเผือกในระบบนั้นเนี่ยเขาจำกัดน้ำหนักมวลเอาไว้ใช่ไหม เขาจำกัดน้ำปริมาณของพลังงาน ของระบบนั้นเอาไว้ที่สมดุลถูกไหม ถ้ามีสิ่งแปลกปลอมอย่างหนึ่งฝ่าเข้าไปเนี่ย ทั้งน้ำหนักมวลทั้งน้ำหนักพลังงานมันเสียไหม ไม่ว่าเสียไปในทางมากขึ้นหรือเสียไปในทางน้อยลงก็ตาม ทำให้ระบบนั้นเสียสมดุลใช่หรือไม่ ทุกวันนี้จึงเป็นเหตุให้ ทางช้างเผือกหรือกาแล็กซี่ทางช้างเผือกของเรา เสียสมดุล เอียงอยู่ 0.2 องศา เอียงไปจากค่าพิกัด สมดุลที่พระบิดาทรงกำหนดเอาไว้ตั้งแต่ต้น เอียงไป 0.2 องศา และขณะเดียวกันดาวเคราะห์โลกเสรีที่เป็นแกนกลางของทรงกลมเอกภพนี้กับมนุษย์เหลวไหล พลังอำนาจลดลงไปอีกเพราะการที่จะฉุดรั้งกาแล็กซี่ทางช้างเผือกซึ่งเปรียบเสมือนเส้นผ่าศูนย์กลางของเอกภพ มันจึงมีพลังอำนาจที่น้อยลง โอกาสเสี่ยงที่ทำให้เอกภพทั้งระบบเนี่ยมีปัญหาใหญ่สูงไหมครับ ด้วยเหตุนี้เองการชำระโลกจึงจำเป็นต้องเกิดขึ้น เพราะโลกเราเท่านั้นที่จะสามารถช่วยค้ำจุนการเสียสมดุลของเอกภพและกาแล็กซี่ทางช้างเผือกได้ ไม่มีดาวดวงอื่นอีกแล้ว เพราะฉะนั้นที่ใครบอกโลกจะแตกปี 2012 นะอย่าไปเสือมัน โลกแตกไม่ได้แต่มนุษย์สติแตกได้ ถ้าโลกแตกแค่โลกดวงเดียวเอกภพประกอบด้วยกาแล็กซี่ 12,500 ล้านกาแล็กซี่มีดาวเคราะห์มวลแข็งดาวมวลแข็งมีดาวฤกษ์ที่เรียกว่าดวงอาทิตย์อีกนับล้านล้านดวง เยอะแยะไปหมด เพราะช่องทางหนึ่งช่องจะประกอบด้วยอาทิตย์ดวงอาทิตย์30ดวง ถูกไหมสลับฟันปลากันบนทางช้างเผือกช่องนี้มีดวงอาทิตย์ช่องนี้ว่างจากดวงอาทิตย์ช่องนี้มีดวงอาทิตย์มันจะเว้นไปอย่างนี้ตลอดนับไม่ถ้วนเยอะแยะมากมาย มันเสียสมดุลภาษาบ้านเฮาบอกว่าสิหายหมดเลย ไม่มีอะไรเหลือเลย พระบิดาทรงยอมได้ไหม เพราะพระองค์สร้างสิ่งใดพระองค์จะไม่มีวันทำลายสิ่งนั้นเด็ดขาด ยกตัวอย่างแล้วดินน้ำลมไฟมาประกอบกันเป็นกายหยาบของเรา ใช่ไหมเอามาปริมาณเผื่อเหลือดีกว่าเผื่อขาด มันเหลือจริงๆก็เลยมาแปะไว้ที่ลำไส้ใหญ่กลายเป็นไส้ติ่งอยู่เนี่ยพระบิดาทำไว้นี่ เห็นไหมเพราะว่า ไม่ทำลายทิ้งอ่ะเหลือก็เก็บไว้ไม่มีประโยชน์ก็เก็บไว้เอาไว้ลงโทษไอ้ลูกที่ขี้กิน <laughs> เพื่อทำให้เป็นไส้ติ่งอักเสบ ใช่ไหม นั่นแหละนี่ก็เป็นความรู้ใหม่สำหรับท่านใช่ไหม ปรับสมดุลของจักรวาล ต้องชำระโลก ถ้าไม่ชำระทุกอย่างเสียสมดุลหมดเลยครับเสียหายหมด ซึ่ง พระบิดาทรงยอมไม่ได้ เพราะฉะนั้นการชำระโลกจึงเป็นงานช้างของจักรวาล แต่ขณะที่มนุษย์โลก กลับไม่รู้เรื่อง ไม่รู้ราว อยู่ในกระบวนการในการชำระโลกแต่ไม่รู้ตัว พระบิดาจึงสอน แค่ปัญหาภาวะโลกร้อนยังแก้ไม่ถูกเลยตั้งสมมติฐานผิด ให้ทำที่จิตสำนึกตัวเองอ่ะปัญหาโลกร้อนหายทันที ทำที่จิตสำนึกเรารักให้ได้ให้ให้เป็น ยากไหม ไม่ยากเลยทำในชีวิตประจำวันนี่แหละเดี๋ยวก็ อยู่ๆปรากฏว่าเฮ้ย Greenhouse Effect ทำไมมัน วัดแล้วทำไมมันลอยห่างจากพื้นโลกไปมากกว่าที่ครูเคยสำรวจพบเฮ้ยมันเกิดอะไรขึ้นวะ พอผ่านไปสัก 2-3 ปีเฮ้ยมันหายไปแล้ววะ เดี๋ยวกี่ครั้งจะเซอร์ไพรส์ เซอร์ไพรส์แปลว่าประหลาดใจ แปลกใจใช่ไหม เราพูดถูกปะ เพื่อให้โลกของเราพร้อมต่อการเปลี่ยนยุค เพื่อให้โลกของเราทั้งระบบเนี่ยพร้อมต่อการเปลี่ยนยุคเช่นถ้าทิ้งให้คนดีๆอยู่รอดคนดีๆอย่างพวกเราที่ถูกเลือกเนี่ยเพราะปฏิบัติได้จริงชำระตัวเองได้บริสุทธิ์จริงจะถูกเลือกเป็นแม่พันธุ์พ่อพันธุ์ เพื่อจะสร้างเครื่องยนต์แห่งกรรมให้กับเจ้าตัวน้อยที่มาจากฟ้าสีครามได้ใช้ได้อาศัย วัตถุดิบที่มีคุณภาพเท่านั้นจึงจะสามารถผลิตสรรพสิ่งที่มีคุณภาพได้ใช่หรือไม่ เด็กจะมาจากฟ้าสีครามจะเป็นเด็กที่มีคุณภาพได้ไหมถ้ามีพ่อแม่ที่มียีนที่ด้อยคุณภาพ ไม่ได้ อยากเป็นพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ไหม <laughs> รีบบอกอยากทันทีใช่ที่ผ่านมาอยู่คนเดียวทำไมอ่ะอ๋อรอวันนี้ใช่ไหม <laughs> รอวันนี้ เราจะได้ทำหน้าที่อันยิ่งใหญ่ ที่ผ่านมาเรามีหน้าที่ที่กระจอกมากเลยแต่งงานกันเป็นผัวเป็นเมียกันทำลูกเพื่อสืบทอดสกุลกูกับมึง แต่ต่อไปนี้ทำลูกเพื่อสืบทอดอะไรนะ ทายาทของมนุษย์โลกเสรี งานช้างไหมโอ้ยิ่งใหญ่มากึ่มเลย สมศักดิ์ศรีบ้าง มันจะต้องใช้ประเทศไทยเป็นศูนย์กลาง มันเป็นความจริงนะ ถ้าอยู่ได้อยู่รอดูว่าจริงไหมที่พูดเนี่ย โลกมีปัญหามีสาเหตุจากมนุษย์ล้มเหลว ปัญหาที่เกิดขึ้นมาทั้งหมด ที่จำเป็นจะต้อง ทำอะไรบางอย่างกับเฮติเนี่ย และกับอีกที่ที่ผ่านมารวมทั้งที่ที่กำลังจะเกิดขึ้นต่อไปในเร็ววัน เมื่อวานนี้ก็แผ่นดินไหวที่เกาะที่เมืองอะไรเกาะมินดาเนาที่ประเทศฟิลิปปินส์ แต่ไม่รายงานความเสียหาย คลื่นความถี่ของการสั่นสะเทือนประมาณ 5.4 ริกเตอร์ ทุกวันนี้ถ้าไม่มีข่าวว่าโลกเรา มีแผ่นดินไหวเป็นเรื่องผิดปกติคุณว่าจริงไหม เพราะมันไหวทุกวัน แต่ถ้าเรานับตอนที่เราเป็นหนุ่มๆสาวๆด้วยตอนเป็นเด็กเนี่ย ถ้านานๆแผ่นดินไหวสักทีเราฟังปั๊บเราตกใจเลยนะเป็นเรื่องที่ตื่นเต้นเร้าใจมากเลยนะ เดี๋ยวนี้พอบอกแผ่นดินไหวเหรอ <laughs> ที่ไหนอ่ะ <laughs> แต่ถ้าเป็นเด็กก่อนเฮ้ยเหรอที่ไหนอ่ะที่ไหนอ่ะเหรอไม่มีคนตายเยอะไหม เพราะนี่มันระดับ 230,000 แล้ว พอบอกคนตายเท่าไหร่ พันกว่าคนโอ้พันกว่าคนเด็กๆ <laughs> ถ้าจะเป็นผู้ใหญ่ต้อง 200,000 200,000